ดอกนี่คืองามแท้พี่น้อง ป๊าด หนาวๆ เย็นๆ เห็ดว่าดอกงามแท้ สดๆ หอมๆ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย แข็งดีพี่น้อง แข็ง หอม
สวัสดีจ้า FC พี่น้องที่รักทุกทุกท่าน FC ใหม่ FC เก่าทั้งในและต่างประเทศ มื้อนี้แม่เล็กพามาเลาะโคกเลาะป่าพี่น้อง พิกัดเก่าหมายเดิมนั่นแหละค่ะ อบต.สร้างถ่อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี คิดฮอดพี่น้อง FC คิดถึงป่า คิดถึงธรรมชาติพี่น้อง ยากงานหลาย ป้าไปลุ้นไปชมกับแม่เล็กว่าสิหมานบ่จ้า
ดอกแรกแหกหมานจ้ะพี่น้อง เห็ดไคเขียว บ่ได้เข้าป่าหลายมื้อพี่น้อง โอ้ย คิดฮอดป่า คิดฮอดเห็ด คิดฮอด FC พี่น้อง เห็ดไคหน้าหนาว หอมหอมเลยพี่น้อง แข็ง คลิปประจำวันที่ 28 เด้อพี่น้อง ตุลาคม 2565 ป้าไปลุ้นนำแม่เล็กสิหมานบ่น้อ พอได้ป่นได้อ่อมก็เอาพี่น้อง เรื่องดอกนี้เอาได้บ่พี่น้อง ยังแข็งอยู่จ้า เห็ดแดงก็เอา ยังออกอยู่นี่พี่น้อง ปาดพี่น้อง ไคเขียวดอกนี้ดอกบักใหญ่ ยังสดๆ อยู่พี่น้อง แข็งปัก หอมห่วยๆ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย แข็งดีพี่น้อง แข็ง หอม ดอกนี้คืองามแท้พี่น้อง ป๊าด หนาวๆ เย็นๆ เห็ดว่าดอกงามแท้ สดๆ หอมๆ เป็นเชื้อซะพี่น้อง ไคขาว เอาได้บ่ล่ะพี่น้อง โอ้ย เหี่ยว เป็นเชื้อ
ได้เข้าป่าเข้าดง เห็ดหน่อยเห็ดหลาย บ่เป็นหยังพี่น้อง เคร่งเครียดจากงานมาหลาย มาฟังเสียงนกเสียงกา ได้เหยียบย่างเข้าป่าก็มีแฮงยาวๆ ล่ะพี่น้อง ไป เฮาไปลุ้นกันต่อ
โอ้ย มันออกซ้อนกันสองดอกเลยตัวนี้พี่น้อง ทันบ่น้อนี่ อ้าว ทันอยู่ แข็งอยู่จ้า หน้าขาวพี่น้อง
เห็ดหน้าขาวห่มนี่ แม่เล็กมาเอาปีที่แล้วนี่ ล้นกะต่าจนได้ใส่ถุงเด้อพี่น้อง ปีนี้บ่ทันโคบเด้นี่ เห็ดน้ำหมอกเด้อพี่น้องช่วงนี้ รสชาติดีคัก นั่นพี่น้อง ไคเขียว แบบใหญ่แบบงามเลย นี่เห็ดบ่ถืกฝนพี่น้อง งามคัก ได้บ่เนาะพี่น้องดอกนี่ มาไม่ทันพี่น้อง เป็นเชื้อไป ดอกนี้มาสร้างกล้าออกเด้อพี่น้อง ไคเขียวเทิงโพนพุ้นน่ะ เป็นดอกไม้ละพี่น้อง เห็ดก็ได้ ดอกจุ่มยังมีอยู่พี่น้อง แห้งปานนี้ยังมีจุ่มเห็ดไคอยู่พี่น้อง มันมาแลงเพิ่นกิน เพิ่นแซ่บเพิ่นหวาน เห็ดแดงยังออกเสย ไคเขียวพี่น้อง แข็งดีปานยัง เห็ดเผิ้งหวานตัวนี้พี่น้อง ตองหวาน ไปพี่น้อง ย่างไปหารถได้เหงื่อละพี่น้อง พอใจละมื้อนี้ ก่อนกลับบ้าน แวะมาเบิ่งโพนที่เอาประจำพี่น้อง นี่ไม่ผิดหวัง กำลังมุดดินขึ้นพี่น้อง นี่ดอกจุ่ม จุ่มใหญ่ นี่ดอกบานเพิ่น มันมุดขี้ดินขึ้น ขาแบบใหญ่พี่น้อง โอ้ย ดอกเดียวปนอิ่มตัวนี้ ดอกแบบใหญ่มอมแมมนิดนึงพี่น้อง ปนใหญ่อยู่ตัวนี่พี่น้อง 7 โมงครึ่งพี่น้อง แดดส่อง ธรรมชาติบำบัดพี่น้อง ลมว่อยๆ ได้ยินเสียงนก เสียงกา เดินธุดงค์ในป่า หาอาหารธรรมชาติไปกิน หน้าขาว เห็ดบด เห็ดขอน โอ้ย ออกใหม่ตัวนี้พี่น้อง ดอกยังอ่อนๆ อยู่ ขอนที่เอาก็เอวาแต่หลายมื้อพี่น้อง อ้าย เป็นเห็ดกระด้างไปแล้ว เอาไปมา มาน้ำค้างคืน ซุปแซ่บพี่น้อง เห็ดชนิดนี้ทำได้หลายเมนู เอาไปซุปพี่น้อง เห็ดซุป ตอนเอาก็เอวายังดอกน้อยๆ อยู่พี่น้อง แม่เล็กก็บ่ได้แวะมาเบิ่งอีก ค่ายากแต่งานหลาย บ่ได้เข้าป่า กลายเป็นเห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างก็กินได้คือเก่าพี่น้อง เอาไปมาน้ำ ไปสับสับสับซุปแซ่บปานหยัง ไคเขียวพี่น้อง แห้งๆ แข็งๆ เห็ดหน้าขาว เขาเจ้ามาขุดจิโปมกัน มีแม่เล็กผู้เดียวล่ะพี่น้องมาหาเห็ด เห็ดหน้าขาว ดอกแข็งดีดีพี่น้อง แม่เล็กก็ออกมาฮอดรถละพี่น้อง มาสรุปยอดเห็ดกันจ้า นี่จ้าพี่น้อง ยอดเห็ดที่ได้ที่หมาน ถือว่าหมานอยู่เด้อพี่น้อง อากาศก็สิเย็นๆ ลมวอยๆ หน้าดินก็แห้งคักแล้วล่ะพี่น้อง ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่จ้า ก็เห็ดหลักๆ ก็เห็ดไค เห็ดหน้าขาว แล้วก็เห็ดกระด้างพี่น้อง ได้เห็ดกระด้างขอนหนึ่ง มีแค่นี้แหละพี่น้อง เพราะว่าเห็ดหน้าแล้งแล้วเนาะจ้ะ จะชื่นชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แม่เล็กแหน่เด้อ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง โชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง กินก็ให้แซ่บๆ นอนให้หลับสบายเด้อจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ คือเก่าเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าดง ขอบคุณต้นไม้ทุกต้น เห็ดทุกดอกเนาะพี่น้อง เข้ามาป่านี้ ซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมชาติเนี่ย บ่เคยผิดหวังพี่น้อง ไปจ้า กลับบ้านกัน มีโอกาสแม่เล็กก็สิเข้ามาชะแวบชะแวบในป่าอีก ต้องหมอกลงจัดจักหน่อยพี่น้อง เห็ดจักสิออกดี ช่วงนี้ลม หมอกยังไม่ลงพี่น้อง ไปจ้า กลับบ้านกัน สภาพนา นาลุ่ม นาที่ติดลำห้วยลำชีเนาะพี่น้อง สภาพก็สิเป็นจังซี่แหละค่ะ ข้าวก็สิเน่าพี่น้อง กลิ่นเหม็นเลยแหละ เน่าหมดเลย สงสารชาวนาเนาะพี่น้อง โอ้ย ต้นทุนก็สูง อ่ะ สู้ๆ กันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ นาโคกพี่น้อง อันนี้เป็นนาโคก นาที่อยู่ที่สูง งามปะโทปะทังพี่น้อง ข้าวกำลังออกฮวง ดีใจนำเพิ่น มันได้อย่างก็เสียอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแล้งกะนาลุ่ม นาห้วย นาติดชี เพิ่นก็ได้ผลผลิตหลาย ถ้าน้ำหลายก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นาโคก นาสูงก็สิได้ผลผลิตหลาย นาลุ่ม เน่าหมดล่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกๆ ท่านจ้า ไป เดินทางต่อ